าวลพบุรีทุกท่านด้วยกันนะครับผมนะ กับพวกเรา KOK Entertainment นะครับผมนะนี่นะวันนี้มีศิลปิน
มาจาก
ฮะ สุพรรณมาจากสุพรรณบุรี
มาจาก
มาไกลอีกแล้วเหรอ
อยู่อำเภออะไรอ่ะอยู่อำเภออะไร
เสริงสางดิ
เจ้า
สุพรรณ
เสริงสางอีกแล้วเหรอ
เขาบอกอำเภอเมืองแล้วเนี่ย
เออ
ที่นี่เหรอที่นู่นหรือที่นี่
ฮะ สุพรรณร้องหมอลำร้องหมอลำก็ได้
ที่สุพรรณ
นะครับผมอ่ะเรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่รอบนอกแล้วกันนะครับนะอีกสักครู่เดี๋ยวพบเจอกับบัวผันทังโสครับหมอลำซิ่งแห่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมนะนี่ใครที่ชอบเด้งชอบเด้านะอย่าลืมนะครับนะฮะขอบคุณที่มาให้กำลังเชียร์ใจกันเยอะแยะมากมายเลยแล้วกันนะครับนะกับพวกเรากันก่อนช่วงแรกๆแล้วกันนะครับอยากฟังผลงานเพลงไหนนะครับชื่นชอบผลงานเพลงอะไรนะครับผมแนะนำขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งสตริงหมอลำนะครับลูกกรุงนะครับสากลนะครับ
เป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
โอ้โห
นี่ เรามีทุกแนวกันแล้วกัน
นี่ บอกสากลปุ๊บขึ้นซาวสากลมาเลยสกอร์เปียน
ผมไม่ชอบเสียงอะไรแบบนี้นะ อย่าเล่นเลยนะ อย่าเล่นอีกทีนะครับ
ไหนลองดูสิ
อ่ะ ผมไม่เอาเลยนะ
ไม่เอา
ไม่เอาเลยผมไม่เอาเลย
มือ
มือคือไม่เอา
มือมึงอะมืออะ
ผมจะบอกไงผมจะชี้ไง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไม่เอาเลยเด็ดขาดเลยนะครับไม่เอาเลย
อ๋อต้องเป็นลิเกใช่ไหมต้องเป็นลิเก
แถวลพบุรีเขาชอบลิเกหรือเปล่า
เออชอบลิเก
นะครับฟังได้หมดนะแม่เนาะนะครับ
ต้องลองให้แม่ขอเพลงมาก่อน
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ไปใต้กูละ โอ้ย คำเนี่ย
เขามาดูบัวผันนะเนี่ย
เออ
เขามาดูเรานะเนี่ย
ตกลงดูลิเกหรือดูไอ้เท่ง
นี่ เดี๋ยวอีกสักครู่ให้มือกีตาร์ผมรำให้ดูนะครับ
โอ้โห
นี่ พอเถอะพอเถอะนะครับผมนะฮะ
อย่าไปพูดกับเจ้าพ่อ AI ฮะ
นะสวัสดี
ปัดเป๋เลยนะ
นี่ดาราช่อง 7นะครับผมนะครับนี่สวัสดี
อะไรฮะอะไรฮะ
คุณไม่รู้จักหรอครับ
ใครฮะคุณรู้จักไหม
พี่นึก
พี่นึกอะไรฮะ
นึกไม่ออกแล้วเนี่ย
นึกก่อน
นะครับผมนะสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับผมนะ
อย่าไปเล่นกับพี่เขานะ เออ
อยากฟังผลงานเพลงไหนแนะนำขึ้นมาได้กับพวกเราแล้วกันนะครับผม
มองอยู่ตั้งนานนึกว่าผู้พันเบิร์ดเมื่อกี้
คนละคน อ่ะผลงานเพลงช้าแล้วกันช่วงนี้แล้วกันนะครับ